สวัสดีครับคุณผู้ชม ในวันหยุดสุดสัปดาห์เช่นนี้ ภาพชีวิตขอแนะนำให้รู้จักกับ งานอดิเรก และของสะสม ที่ได้รับความนิยมในกลุ่มเยาวชนโคราช นั่นก็คือ ของเล่น ชุดพลาสติกคิท ที่เรียกว่า กันพลา
พลาสติกพวกนี้เกิดการขึ้นรูปแล้วก็เอามาประกอบกลายเป็นของเล่นกลายเป็นของสะสมพลาสติกคิทพวกนี้มีตั้งแต่เป็นรถเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นเรือเป็นเครื่องบินนะครับหรือแม้แต่มดแดง นะครับพวกมาร์คไรเดอร์พวกนี้แม้แต่พวกเลโก้พวกอะไรพวกนี้ก็จัดเป็นพลาสติกคิทแบบหนึ่งทีนี้เราจะพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นส่วนของพวกกันพลา กันพลาคืออะไรคำว่ากันเนี่ยมาจากคำว่ากันดั้มพลามาจากคำว่าพลาสติกคิทรวมกัน2อย่างเราเลยเรียกว่ากันพลาครับ กันดั้มเนี่ยคือการ์ตูนเรื่องหนึ่ง นะครับเป็นการ์ตูนของญี่ปุ่น นะครับสร้างมาประมาณ35 ปีแล้วนะครับถ้าเข้าปีนี้กันดั้มเนี่ยเริ่มต้นจากหุ่นตัวแรกก็คือตัวเนี้ยครับ เขาชื่อกันดั้ม I78-2 หุ่นตัวเนี้ยก็คือกันดั้ม มันเป็นจินตนาการเกี่ยวกับสงครามที่เกิดความแตกแยกกันระหว่างเผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับนอกโลกกับในโลกซีรีส์ของกันดั้มเนี่ยมีเยอะมากมีซีรีส์อยู่ทั้งหมดอ่ะเกือบ20 ซีรีส์สิ่งเหล่านี้มันคือจินตนาการคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมชอบการสร้างหุ่นหนึ่งตัวเนี่ย ในชีวิตจริงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ นะครับการที่เราจะสร้างขึ้นมาแต่พลาสติกคิทพวกนี้กันพลาพวกนี้ออกแบบมาให้เราเหมือนเราสามารถสร้างหุ่นหนึ่งตัวได้ประกอบมันขึ้นมาสร้างมันขึ้นมาใส่จินตนาการเข้าไปถูกไหมครับสามารถเพิ่มเติมเสริมแต่งทำให้หุ่นตัวนี้กลายเป็น original ของเราเองได้
ของหุ่นเจสตาครับในภาคยูนิคอร์นกันดั้มครับ สีของ body ตัวเกาะนอกครับจะแตกต่างจากตัวดั้งเดิมครับ ก็จะเป็นลายพรางครับเราจะเพิ่ม jetpack หลังเข้าไปฮะ jetpack หลังจะเป็น jetpack ที่ใหญ่กว่าเดิมที่โมขึ้นมาใหม่นะฮะ เอามาจากชิ้นส่วนเศษพลาสติกแล้วก็ โมตัวอื่นนะฮะโมเดลตัวอื่น แล้วก็เพิ่มปืนเข้าไปฮะ ผม อยากลองทำดูครับว่ามันจะเป็นยังไง ชอบแนวปืนเยอะๆด้วย
จากที่แต่ก่อนเราหาไม่เจอเลยว่าคนนู้นคนนี้คนไหนเล่นกันบ้างปัจจุบันเนี่ยครับร้านขายพวกกันพลาเนี่ยโดยตรงเลยนะครับเป็นสินค้าหลักในร้านเนี่ยโคราชจะมีอยู่แค่4ร้านนะครับจะมีร้านของผมร้าน model jeen นะครับแล้วก็จะมีร้านของคุณเชียงร้านโชทอยนะครับร้านของพี่หนึ่งร้านเบนซ์ช็อปนะครับแล้วก็ ร้านของแจ็คอยู่ที่เซฟวันเนี่ยครับก็จะมีอยู่แค่4ร้าน4ร้านเนี่ยก็จะมีลูกค้าหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเนี่ยครับเพื่อหาตัวที่เขาต้องการเพราะกันดั้มพวกนี้มันจะมีความหายากบางตัวหายากบางตัวหาง่ายบางร้านมีบางร้านไม่มีคือจะเทาหรือดำก็ได้อย่างอันนี้ที่ตัดด้วยสีเทานะจริงๆแต่สีมันออกที่จะดำ
Marker
จะเอาชุดไหนครับเลือกเอา ราคาเนี่ยครับจะขึ้นอยู่กับสเกลของหุ่น หุ่นแต่ละตัวเนี่ยจะมีราคาไม่เท่ากันราคาเนี่ยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่200 250จนกระถึงกระทั่งราคาเป็นหมื่น กันพลาเนี่ยทางบันไดเนี่ยนะครับบริษัทผู้ผลิตเนี่ยเขาระบุเกรดไว้เนี่ยครับมันจะมีทั้งหมด6เกรดนะครับ เกรดที่1เนี่ยเราเรียกกันสั้นๆนะครับก็คือ SD หรือในภาษาจริงๆเนี่ยเขาเรียก BB BB เนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้ครับพวกหัวโต ตัวหุ่นเนี่ยจะหัวโตตัวจะเล็กน่ารักนะครับสาวๆชอบสเกลถัดไปเนี่ยเราจะเรียกสเกลของ High Grade นะครับ คำว่า High Grade ก็คือ HG นะครับจะเขียนอยู่ตรงเนี้ยเกรดของ High Grade เนี่ยลักษณะหุ่นตรงเนี้ยก็คือประกอบเหมือนกับสเกลต้นฉบับจริง นะครับแต่สัดส่วนจะถูกย่อลงมาสเกลก็จะเป็นแบบนี้ครับก็คือหุ่นจะค่อนข้างประกอบง่ายๆมีลักษณะการ deform แบบสบายๆนะพวกนี้จะเป็นงานของ High Grade ประกอบง่ายๆนะครับ ทีนี้มาสเกลถัดไป เราเรียกสเกลนี้ว่าสเกลของ RG นะครับ Real Grade Real Grade เนี่ยเป็นสเกลที่ ถ้าปัจจุบันก็คือสเกลล่าสุดที่บันไดเนี่ยผลิตขึ้นมานะครับเป็นหุ่นที่มีความละเอียด สมบูรณ์ค่อนข้างแบบสวยเมื่อเทียบกับ High Grade นะครับเนี่ยครับเวลาที่เราประกอบเสร็จแล้วของหุ่นตัวเนี้ยจะมีการที่เล่นสีแยกสีที่แบบสมบูรณ์ นะครับ สเกลถัดไปเนี่ยเราเรียก MG นะครับเดี๋ยวสักครู่ เนี่ยครับ MG เนี่ยเราจะดูด้านข้างกล่องเหมือนเดิมนะครับ MG เราเรียก Master Grade Master Grade เนี่ยจะมีสเกลเดียวคือ1:100นะครับเป็นสเกลที่เรียกว่ามีความละเอียดที่แบบสมบูรณ์มากมีจุดขยับที่แบบสามารถพับขยับมีจุดที่แบบเลื่อนเกาะเข้าเลื่อนเกาะออกการขยับจุดที่เรียกว่าเยอะมากนะครับ ทีนี้เรามาที่สเกลถัดไปสเกลถัดไปเนี่ยเราเรียก PG นะครับ สเกล PG เนี่ยจะเป็นหุ่นที่ตัวใหญ่มากนะครับจะทำมาเฉพาะกับสเกล1:60 เท่านั้นนะครับ Perfect Grade นะครับ Perfect Grade คือเกรดที่สมบูรณ์มากสมชื่อเขานะครับเพราะว่า Perfect ก็แปลว่าสมบูรณ์นิ้วหุ่นเนี่ยสามารถขยับได้ทั้งหมด ความละเอียดของหุ่นเนี่ยจะสูงทั้งที่สเกลหุ่นค่อนข้างใหญ่แต่แน่นอนราคาของสเกลเนี้ยค่อนข้างสูงตาม นะครับ ทีนี้มาสเกลสุดท้ายสเกลเนี้ยเป็นสเกลที่มักจะเป็นพวก limited คือออกมาในช่วงแบบฉลองงานฉลองมากกว่าก็จะเป็นสเกลที่เรียกว่า mega size นะครับ mega size เนี่ยหุ่นเนี่ยจะเป็นความละเอียดแบบง่ายๆแต่สเกลของหุ่นเนี่ยจะเป็น1:48หุ่นจะมีความสูงมากนะครับสเกลหุ่นก็จะมีประมาณนี้คือถ้าเริ่มเล่นใหม่ๆนะครับถ้าเป็นเด็กเนี่ยผมแนะนำว่าเริ่มจากพวกนี้ หัวโตตัวเล็กน่ารักประกอบง่ายพอลองประกอบแบบนี้ได้เนี่ยเราค่อยขยับขึ้นมานะครับเป็น high grade เป็น RG เป็น MG ไล่ขึ้นไปเพราะแต่ละสัดส่วนของการประกอบเนี่ยชิ้นส่วนมันจะไม่เท่ากัน ยิ่งมีความละเอียดมากชิ้นส่วนจะยิ่งเยอะตาม
นอกจากคุณฮอน จะอธิบายถึงประเภทของกันพลาแล้ว เขายังสาธิตวิธีการประกอบกันพลา และการเก็บรายละเอียดตกแต่งเบื้องต้น ถึงตอนนี้ ผมก็เข้าใจแล้วครับว่า กันพลาเป็นของเล่นที่มีจิตวิญญาณซ่อนเร้นอยู่จริงๆ
พอเราเปิดกล่องมาเนี่ยครับจะมีแผงชิ้นส่วน นะครับหลายๆแผงนะครับก็จะใส่ห่อพลาสติกทิ้งไว้เรียบร้อยซีลไว้อย่างดีนะครับส่วนด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นใบประกอบ ใบประกอบเนี่ยก็จะเป็นคู่มือสำหรับการประกอบนะครับเราเปิดมาเนี่ยเราจะเห็นงานที่สำเร็จรูปแล้วว่าเวลาเราประกอบเสร็จเนี่ยสีจะเป็นแบบนี้ข้างในก็จะมีเนื้อหาของการประกอบตั้งแต่นะครับขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราค่อยๆใส่เข้าไปให้มันลงร่องนะครับ เราก็จะมาเริ่มการรวมตัวของชิ้นส่วนกันนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้เราก็ เริ่มในการใส่ชิ้นส่วนต่างๆของอาวุธของอุปกรณ์เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะใส่ปืน นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการตัดเส้นนะครับทำไมเราต้องตัดเส้นนะครับเราก็จะเพิ่มมิติให้หุ่นนะครับเราจะเห็นว่าในรูปเนี่ยครับชิ้นส่วนของหุ่นเนี่ยจะมีเส้นที่เป็นสีดำเป็นขอบสีดำอยู่นะครับเราก็จะใช้ปากกาสีดำเนี่ยครับปากกาที่เราใช้เนี่ยมันชื่อกันดั้ม marker นะครับเราก็จะใช้กันดั้ม marker เนี่ยครับนะครับสีดำตรงนี้ถมดำเข้าไป ถ้าเนี่ยครับเรามีการเขียนในส่วนที่เลอะเกินกว่าขอบเนี่ยครับเราจะใช้ cotton bud นะครับในการเช็ดออก นะครับเส้นพวกนี้มันบ่งบอกถึงแสงเงาของหุ่นตัวนั้นๆนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนทั้งหมดในการต่อกันพลาแบบเบื้องต้นง่ายๆนะครับ จริงๆใครก็ประกอบได้ ขอแค่คุณชอบคุณสนุกกับมันนะครับ ยังไงคุณก็ประกอบหุ่นขึ้นมาได้เหมือนกัน
ภาพชีวิต เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิด สารคดีแห่งชีวิต เป็นไปตามลิขิต ของเราเอง ภาพชีวิต เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิด สารคดีแห่งชีวิต เป็นไปตามลิขิต ของเราเอง
เล่นกันพลาในโคราชนี่คือมีเยอะไหมครับผม
ผมว่ามีเยอะนะ แต่ บางครั้งเรา มักหากันไม่ค่อยเจอมากกว่าครับ ถ้าเราจะให้เขาออกมามากๆเนี่ยมันต้องมีกิจกรรม นะครับ กิจกรรมในที่นี้ก็ตัวอย่างเช่นงานประกวด ถ้ามีงานประกวดเนี่ยเราก็จะเห็นผู้คนที่สนใจในกันดั้มเนี่ยออกมานะครับทำงานส่งประกวดบ้าง ได้ออกมาคุยแลกเปลี่ยนกัน นะครับ ผมว่าสำคัญที่กิจกรรม
ที่โรงแรมเดอะริช ผมได้มีโอกาสจับพลัดจับผลูเข้าไปในงาน meeting My Design Club at Korat ที่นี่มีคนรักกันพลา ทั้งในโคราชและจังหวัดใกล้เคียง นำกันพลารวมไปถึงพลาสติกคิทชนิดอื่นๆ มาประกวดและร่วมโชว์ในงานอย่างคับคั่ง
วันนี้ก็เป็นวัน meeting ของเว็บไซต์ mydesignclub.net ประเทศไทยนะครับ ครั้งที่ 2 ที่จัดขึ้นที่โคราช ถามว่าทำไมถึงมาคิดมาจัดที่โคราช ก็คือว่าโดยปกติเนี่ยจุดศูนย์กลางของการจัดงานประกวดโมเดลทุกอย่างเนี่ยก็จัดขึ้นกันที่กรุงเทพ AR อะไรก็กรุงเทพกันอย่างเดียวเลย ซึ่งผมคิดว่าในต่างจังหวัดเนี่ยคนที่เล่นโมเดลเนี่ยกันพลาเนี่ยมีเยอะงานของคนโคราชเขาก็ไม่ได้น้อยหน้ากว่างานของคนที่กรุงเทพเพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยที่เล่นกันพลาเนี่ยฝีมือดี แต่อาจจะไม่ว่างในช่วงเวลานั้นที่จะไปแข่งประกวดที่กรุงเทพ
การทำสีหรือว่าการ modify นี่คือความคิดสร้างสรรค์
จะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนครับวิธีการทำแต่ละคนก็จะมีเทคนิคไม่เหมือนกันฮะ
แรกๆก็คือเหมือนก็คือตัดดิบต่อเส้นธรรมดาแต่พอเขาเริ่มได้ต่อดิบตัดเส้นแล้วพวกนี้เขาจะเริ่มอยากรู้ว่าทำสีเนี่ยทำยังไงอุดขัดจะเป็นยังไง ถ้าเขาทำเป็นเนี่ยมันจะสนุกแล้วก็เขาจะสามารถไปแข่งในงานปลายปี ซึ่งในงานปลายปีเนี่ยก็คือเป็นการจัดของตัวแทนของประเทศไทย แล้วก็ไปชิงแชมป์กันที่ญี่ปุ่น
บรรยากาศงานในวันนี้เป็นไงบ้างครับผม
อ๋อวันนี้นะครับคึกคืนดีนะครับบอก ลูกค้ามาเยอะคนร่วมงานมาเยอะเยอะกว่าปีก่อนๆนะครับตอนนี้ก็คือกลุ่มแล้วก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นนะครับในแวดวงกันดั้ม ก็คือเด็กเล็กเด็กเด็กน้อยผู้ใหญ่มากันเต็มเลยครับ
ผมมองดูแล้วคนที่เล่นอะไรกันพลาอะไรส่วนมากจะเป็นเด็กโข่งครับคือแบบเด็กโตอะไรเงี้ย
เด็กโขงเลย
ทำไมมันถึงเป็นผู้ใหญ่กันซะมากกว่าล่ะครับ
ส่วนใหญ่พวกแนวนี้ก็เขาจะเริ่มเล่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วพวกนี้กลุ่มแบบ เขาเล่นมานานแล้วก็เลยเป็นเริ่มเป็นโข่งไปเรื่อยๆครับอีกหน่อยจะเป็นเด็กงอก ต่อไปก็เป็นเด็กงอกแล้วครับแต่ว่ารุ่นเล็กๆก็มี เพราะเด็กโข่งเนี่ยนะครับมีครอบครัวแล้วมีลูกแต่สังเกตดูจะมีลูกๆเขาก็กลับมาเล่นเหมือนกันครับมาทำพัฒนา ร่วมกันนะครับเป็นงานที่ดีตรงที่ว่าเขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นั่นนะครับแล้วก็ช่วยฝึกทักษะกันแล้วบอกกันภายในกลุ่มว่าเทคนิคการทำสีเทคนิคการอะไรเงี้ยครับ ที่นี่โคราชเนี่ยเขาจัดมาเป็นครั้งที่2เขาเริ่มจากจุดเล็กๆมาแล้วครับพวกพี่ๆที่เขาเริ่มอ่ะเขาเริ่มจากจุดเล็กๆขึ้นมาจนขยายขยายขึ้นมาเรื่อยๆครับ สังเกตดูงานคนก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วจนมาปีนี้ครับ
ตอนนี้คือเล่นที่เป็นของเล่นก็จะเป็นกันพลาบ้าง เป็นตัวดอบ้างเล่นหลายอย่างครับ คือเราชอบกันดั้มมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมล่ะ เสร็จแล้วมันก็เป็นของเล่นที่แบบเริ่มจากแค่พลาสติกโมเดลคนต่อได้ คือไม่ได้ต่อของเล่นอ่ะ เล่นตั้งแต่เด็กอ่ะ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่
มันมีความใกล้เคียงกันอยู่ มันพูดยากไหมครับ
หลักๆที่ตัดสินนี่คือดูตรงไหนบ้างครับผม
ก็ดู สีทำสีเรียบร้อยไหมประกอบเรียบร้อยหรือเปล่ามีรอย ที่แบบว่าไม่พึงประสงค์ไหม แล้วก็มีการ modify สร้างสรรค์แค่ไหน
RX 178 กันดั้ม Mark II คุณลุงของผมมันเป็นคนแนะนำ ว่าถ้าลองทำแบบนี้ดู มันอาจจะมีประโยชน์อะไรอย่างนี้ก็ได้ ผมก็ลองทำดูแต่มันก็ได้จริงๆด้วย ก็คือการพ่นสีครั้งแรกก็พ่นดำ แล้วก็เคลือบแลกเกอร์ แล้วก็พ่นขาวเคลือบแลกเกอร์ แล้วก็มาพ่นดำอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็เคลือบแลกเกอร์ จากนั้นก็ไล่เงาต่อ
อันดับหนึ่งนะครับ ได้แก่เบอร์2ครับคุณสราวุธครับ
โอ้งานไหนก็มีตัวแบบเนี้ย แต่พอเล็งใกล้ๆปั๊บ ความเรียบร้อยอ่ะนี่ก็เรียบร้อยไอ้นี่มองเข้าไปใกล้ๆนี่ก็มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นรอยแล้วก็แบบมีไดโอรามาด้วย ก็คือตัวมันเป็นตัวที่แบบว่า ไม่ได้มีชิ้นส่วนแต่งเติมมากมาย แต่ว่ามีฉาก เป็นตัวช่วยเสริมคะแนนความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ที่เสียคะแนนเลยนะ เนี่ย ไอ้สำลี
ถ้าคนที่เป็น modeler ขึ้นไปเนี่ยเขาก็มีการ modify อย่างที่รุ่น Open เนี่ยจะมีการติดนู่นติดนั่นติดนี่ขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียในการทำผลงานเพื่อให้มันไม่เหมือนใคร มันก็เป็นเสน่ห์ของการ ทำกันพลาขึ้นมาครับ
ผมชอบให้มันมีความรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว การประกอบหุ่นหนึ่งตัวเนี่ยพ่อแม่ลูกช่วยกันต่อ นะครับ ก็จะได้ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่มากขึ้น
อันนี้อาจจะมองว่าเป็นของฟุ่มเฟือยก็ได้ แล้วแต่ใครจะมอง แต่อันนี้คือถ้าเกิดไม่ใจรักก็มาไม่ได้มาอยู่กับมันไม่ได้
ไม่ยากครับ ขอให้มีความพยายามแค่นั้นเอง
จากที่ได้รับชม สำหรับพวกเขาแล้ว กันพลาและพลาสติกคิทเป็นยิ่งกว่าของเล่น เพราะนี่คือของสะสมที่มีค่าในจิตใจ วันนี้ ภาพชีวิตขอฝากงานอดิเรกสนุกๆอย่างกันพลาให้เข้าใจ โชคดีมีชัย สวัสดีครับ